สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับช่องปังๆพระเครื่องนะครับ วันนี้ก็มีพระมาแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้สะสมและรับชมกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับ ห่างหายกันไปหลายวันเลยนะพี่ พอดีไม่ค่อยจะดีครับ ป่วยป่วย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาชมรายการแรกกันเลยนะครับ วันนี้ก็ได้เหมาพระมาหนึ่งชุดนะพี่ๆ สังกระจายนะครับ นี่นะพี่จันลอยอย่างนี้นะครับ ได้มาไม่เยอะนะครับพี่ๆ ขุนแผนนะครับพี่ๆ เนื้อมันๆเลยครับ สวยงามเลยครับตรงนี้ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาชมรายการแรกกันเลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปังๆพระเครื่องด้วยนะครับพี่ๆ รายการแรกนะครับพี่ๆ หลวงพ่อเงินนะครับ ไม่ทราบนะครับว่าเขาเรียกว่า เรียกว่ารุ่นใดนะครับ รุ่นสร้างเจดีย์วัดทุ่งน้อยนะครับพี่ๆ เหรียญเม็ดยาเปล่าครับ ไม่รู้นะครับพี่ๆ เอาแค่ชอบนะครับพี่ๆ ถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยพี่ๆไว้ณที่นี้นะครับ มาชมเนื้อหากันเลยนะครับพี่ๆ ดูเนื้อเดิมๆเลยนะครับ พักเก็บนะครับพี่ๆ พระบ้านๆนะครับ ดูตามภาพเลยนะครับ เอาแค่ชอบนะครับพี่ๆ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปังๆด้วยนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถโทรสอบถามหรือ แอด ไอ ดี ไลน์ ด้านล่างขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับพี่ๆ เอาแค่ชอบนะครับ มาดูรายการต่อไปนะครับพี่ๆ เหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับ เขตอุดมศักดิ์นะครับพี่ๆ หลัง หลังหลวงปู่ศุกร์นะครับพี่ๆ เนื้อปากก้านะครับพี่ๆ สวยๆเดิมๆเลยนะครับ ดูผิวพรรณนะครับพี่ๆ เอาแค่ชอบนะครับ ดูนะครับ ผิวพรรณเดิมๆ เก่าเก็บนะครับพี่ๆ อย่างเงี้ย พระบ้านๆครับ วันนี้ก็ได้เหมาจากคุณน้าท่านหนึ่งมานะครับพี่ๆ ไม่เยอะนะครับ เอาแค่ชอบนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถโทรสอบถาม หรือ แอด ไอ ดี ไลน์ ด้านล่างขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ดูนะครับ ผิวพรรณเดิมๆ ราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆ ไม่แพงนะครับ รายการต่อไปนะครับ โสโสธรนะครับสองหน้านะครับพี่ๆไม่ทราบนะครับออกปีใดนะครับ สวยงามเลยครับองค์นี้ ดูนะครับ เอาแค่ชอบนะครับพี่ๆสวยงามจริงๆครับองค์นี้ ผิวพรรณเดิมๆเลยนะครับ ดูครับตัวตรงตัวตัดนะครับพี่ๆถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยพี่ๆไว้ณที่นี้นะครับ รายการต่อไปนะครับ เต่านะครับหลวงปู่หลิวนะครับไม่ทราบนะครับออกปีใดนะครับพี่ๆมาดูเนื้อหากันเลยนะครับ ผิวพรรณมันๆเดิมๆเลยนะครับ เอาแค่ชอบนะครับพี่ๆดูเนื้อหาตามภาพเลยนะครับต่อโค้ดนะครับ มีโค้ดนะครับพี่ๆ ดูตามภาพเลยครับเอาแค่ชอบนะครับ สวยงามครับองค์นี้ ผิวพรรณเดิมๆเลยนะครับ มาชมรายการต่อไปนะครับ พระผงหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่านนะครับพี่ๆ ดูนะครับหลังเจดีย์นะครับ ตะกรุดเก้าดอกนะครับพี่ๆกรรมการครับวัด วัด ไม่ทราบนะ นะครับจำไม่ได้นะครับวัดอะไรนะครับพี่ๆถ้าพี่ๆท่านใดทราบหรือมีข้อมูลสนใจยังไงโทรสอบถามหรือแอด ไอ ดี ไลน์ด้านล่างขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆ นี่ครับตะกรุดเก้าดอกนะครับ แปดสอง สาม แปดดอกนะครับ ดูเนื้อหามูลสารเอาเองเลยครับเก้านะครับข้างบนอีกหนึ่งดอกนะครับปังๆก็มั่วๆไม่รู้ครับ ดูครับเนื้อหา เก่าๆเดิมๆนะครับบงครับเบ้านะครับ สวยงามครับเดิมๆนะพระองค์นี้ ถ้าพี่ๆท่านใด สนใจสามารถโทรสอบถามหรือแอด ไอ ดี ไลน์ ไอ ดี ไลน์ ขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ มาชมรายการต่อไปเหมือน เหมือนกันนะครับพระผงนะครับ หลวงปู่ทวดครับ องค์นี้ไม่ทราบนะครับว่าออกวัดใดนะครับพี่ๆ แต่เลี่ยมกรอบเดิมๆเลยนะครับสวยๆเลยนะครับ ใช้งานนะพระใช้งานนะครับพี่ๆ เอาแค่ชอบนะครับพี่ๆ มาชมรายการต่อไปนะครับ สังกระจายแกะนะครับพี่ๆไม่ทราบที่ใดนะครับ รักแดงๆเลยนะครับไม่ทราบที่ใดจริงๆนะครับพี่ๆเหมามาอย่างนี้เลยนะครับ ไม่ทราบที่ใดเลยนะครับ เก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ รักแดงๆเลยนะครับพี่ๆอย่างนี้แบบเนี้ย ไม่ทราบที่ใดนะครับพี่ๆ ถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยพี่ๆไว้ณที่นี้นะครับ ต่อไปนะครับพี่ๆ เหรียญพระธาตุนะครับ นครศรีธรรมราชนะครับพี่ๆสามเหรียญได้มาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็นี่นะครับพี่ๆได้ เหรียญพระธาตุ พระธาตุนครศรีธรรมราชนะครับมาแบบนี้นะครับสามเหรียญนะครับพี่ๆมาชมเนื้อหากันเลยนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยพี่ๆไว้ณที่นี้นะครับ หลังพระพุทธ มิ่งเมือง ทักษิณ สมเด็จพระราช ดำเนิน พระราชดำเนิน เททองนะครับพี่ๆพศสองห้าสองสองนะครับ มันอาจจะมองไม่เห็นนะพี่ๆ ผิวพรรณเดิมๆเลยนะครับ มีมาสามเหรียญแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถโทรสอบถาม หรือแอด ไอ ดี ไลน์ด้านล่างขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ รายการต่อไปนะครับพี่ๆ ล็อกเก็ตหลวงปู่สวงนะครับพี่ๆ เดิมๆเลยนะครับ ข้างหลังข้างหลังเขาเรียกว่าเป็นแร่นะครับ น่าจะเป็นแร่นะครับพี่ๆ ถ้าไม่ผิดพลาดนะครับ ถ้าผิดพลาดก็กราบขออภัยพี่ๆไว้ณที่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปังๆพระเครื่องหน่อยนะครับ สวยงามนะครับตรงนี้ รายการต่อไปนะครับ สมเด็จเสงี่ยมนะครับ วัด วัดสุทัศน์นะพี่ๆ ใช่ไหมครับพี่ๆแบบเนี้ย ใช่เลยครับ ปีหนึ่งหกนะครับพี่ๆ สมเด็จหลวงพ่อเสงี่ยมนะครับ ปีหนึ่งหกนะครับ ดูเนื้อหานะครับ ฟูๆแล้วมันๆจัดๆเลยนะครับพี่ๆ เนื้อหาแบบนี้นะครับ เดิมๆเลยนะครับ ดูขอบข้างนะครับ สวยงามครับเนื้อหามวลสารตามภาพเลยนะครับ รายการต่อไปนะครับ ขุนแผนนะครับ องค์นี้ก็เนื้อจัดครับพี่ๆ ตะกรุดสองดอกครับ เจ้าของเดิมเขาบอกหลวงปู่ทิมนะครับ วัดละหารไร่นะครับ แต่ปังๆก็ไม่รู้นะครับพี่ๆ เอาแค่ชอบนะครับ ชอบเนื้อครับ เนื้อฟูๆเลยนะพี่ๆ ตามภาพเลยนะ เป็นไข่เลยครับ เป็นเม็ดๆเลยนะครับ นี่ครับเป็นเม็ดๆเลยนะครับเป็นขึ้นไข่นะครับเนื้อดีครับพี่ๆองค์นี้ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถโทรสอบถามหรือแอด ไอ ดี ไลน์ด้านล่างขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับราคาแบ่งปันนะพี่ๆมาชม รายการต่อไปนะครับ เหรียญหลวงพ่อขอมนะครับพี่ๆวัดไผ่โลงงัว อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเลี่ยมกรอบเดิมๆเลยนะครับ เจ้าของใส่จนแตกนะครับพี่ๆดูนะครับ ดูผิวพรรณนะครับ เดิมๆเลยครับ เก่าเก็บนะครับพี่ๆดูนะครับ เอาแค่ชอบนะครับพี่ๆ เอาแค่ชอบนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปังๆด้วยนะครับ สวยงามครับตรงนี้เลี่ยมกรอบเดิมๆเลยครับ รายการต่อไปนะครับ เนี่ยนะครับพระไม่ทราบนะครับว่าพระเขาเรียกว่าพระอะไรนะครับ พระเนื้อดินนะครับหลวงพ่อเต๋นะครับพี่ๆคงทองนะครับ หลวงพ่อเต๋นะพี่ๆคงทองนะครับ เนี่ยนะครับเอาตามภาพเลยเลี่ยมกรอบสวยๆเลยนะครับ เนี่ยนะครับ สวยงามนะครับพี่ๆตรงนี้ เดิมๆนะครับ เอาแค่ชอบนะครับพี่ๆสวยงามครับรายการต่อไปนะครับ พระสังกัจจายนะครับวัดทุ่งคุนะครับพี่ๆอุดกิ่งนะครับสองห้าห้า สองห้าสี่หนึ่งนะครับพี่ๆ กิ่งยังดังอยู่เลยนะครับพี่ๆ เนื้อทองเหลืองครับคลาสสิกคลาสสิกสวยงามดีครับ เอาแค่ชอบนะครับต่อไปนะครับกระหนกข้างนะพี่ๆหลวงปู่โตะนะครับ มาชมเนื้อหากันเลยนะครับ นี่นะครับ สวยงามเลยนะครับพี่ๆแบบนี้ เนื้อเข้มๆเลยนะครับ รายการต่อไปนะครับ พระ พุทธซ้อนนะพี่ๆเขาเรียกว่า เฮ้ยเขาเรียกว่าจันลอยนะครับพี่ๆบัวบานหลังน้ำเต้านะครับ ท่านเจ้าครูวิเชียรวัด เครือวันนะครับชลบุรีนะครับ พี่ๆลงรักดำๆเลยนะครับสวยงามนะครับพี่ๆ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถโทรสอบถามหรือแอด ไอ ดี ไลน์ด้านล่างขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปังๆพระเครื่องหน่อยนะครับพี่ๆถ้าพี่ๆท่านใดสนใจ โทรสอบถามหรือแอด ไอ ดี ไลน์ขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับรายการสุดท้ายนะครับและท้ายสุดนะพี่ๆนี่นะครับ รอเก้านะครับ กับหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆเลี่ยมกรอบเดิมๆนะครับสวยงามนะครับเอาแค่ชอบนะครับราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆราคาหลักร้อยทั้งนั้นเลยนะครับพี่ๆสวยงามนะครับพี่ๆถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถโทรสอบถามหรือแอด ไอ ดี ไลน์ด้านล่างขอรูปเพิ่มเติม ได้เลยนะครับ วันนี้ปังๆพระเครื่องก็ขอกราบลาไปก่อนครับสวัสดีครับ